สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ เผื่อจะตรงกับจุดประสงค์ของท่านที่ มองหาอยู่เนาะ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนหินคลุกนะครับแยกจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณร้อยเมตรก็ถึงแปลงเลย ส่วนด้านท้ายของแปลง เป็นลำธารเนาะ ตอนนี้เรามาดูส่วนที่เป็นลำธารกันอยู่นะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ที่ดินของเรานั้นมีทั้งหมดสองไร่สองงานเป็นสวนป่านะครับ สวนป่าที่เขาปลูกเอาไว้นะครับก็จะมีต้นสักทองต้นยางนานะครับ เต็มพื้นที่นะครับ มีอยู่หลายร้อยต้นเนาะ ส่วนด้านนี้ผมพามาดูส่วนที่เป็นลำธารของพื้นที่ของเรา ที่เขาได้มีการปรับปรุงเอาไว้นิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเรา ซื้อไปเราก็ปรับปรุงเอานะครับเพราะว่าเขาได้ทำเอาไว้ให้แค่เอาหินมาเรียงให้เป็นฝายน้ำล้นขึ้นมานะครับ พื้นที่ของเรานั้นน้ำก็จะต่างระดับกับพื้นที่เราที่ผมยืนอยู่นี้ประมาณ หกสิบเซนถึงน่าจะได้เนาะ น้ำใสๆไหลเย็นๆแบบนี้เลยนะครับ สไตล์แบบนี้เลยเนาะแบบว่าท่านใดที่มองหาพื้นที่ติดลำธารเอาไว้เล่นน้ำน้ำไม่ลึกนะครับน้ำประมาณสัก เอ่อเมตรเมตรกว่าๆหรือว่าเมตรเดียวเนี่ยแหละครับพื้นที่บริเวณนี้ที่เล่นน้ำได้นะครับ ติดกับ ด้านท้ายของแปลงที่ดินของเรานะครับ พื้นที่ของเรานั้นห่างจากเซเว่นประมาณหนึ่งกิโลนะครับที่ดินแปลงนี้ เดินทางสะดวกสบายเนาะ พื้นที่แบบนี้ก็ มองหากันเยอะนะครับทุกวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนที่เป็น ด้านบนนะครับที่เป็น พื้นที่ของเราตอนนี้เรามาดูส่วนที่เป็นด้านท้ายที่ติดกับลำธารเนาะไปดูด้านบนด้วยกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูส่วนที่อยู่ด้านบนของแปลงนะครับกอไผ่กอนี้มันจะบังวิวเขาหน่อย นะครับเราจะมองเห็นวิวเขาสีน้ำเงิน อยู่ด้านโน้นนะครับด้านทิศตะวันออกนะครับ แบบนี้เลย ท่านใดที่มองหาพื้นที่ในลักษณะว่าเป็นสวนป่าแบบนี้นะครับ ที่มีต้นยางนานะครับเป็นร้อยต้นเลยเนาะ แล้วก็ยังมีต้นสักทองแล้วก็จะมี ต้นไม้หลายอย่างอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่จะเป็นต้นต้นยางนานะครับ นี่แหละครับจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับพื้นที่ของเรานั้นร่มรื่นนะครับ มีการตัดหญ้าดูแลต้นไม้เป็นอย่างดีนะครับมันก็อยู่ของมันแบบนี้แบบ ต้นเล็กมั่งต้นใหญ่มั่งนะครับส่วนใหญ่ก็ต้นเท่าโอ่งมังกรก็มีนะครับ มีหลายสิบต้นเลยนะครับ พื้นที่ของเราก็จะเห็นในลักษณะวิวเขาด้วยนะครับ ที่ดินของเราตรงนั้นจะเป็นถนนลาดยางนะครับเลี้ยวเลี้ยวเข้ามาเป็นถนนหินคุกถึงตรงนั้นจะถึงที่ของเราเลยนะครับ ตรงนั้นครับ แล้วก็ตามพื้นที่มาหาผมยืนเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดนะครับ ดูจากเสานี้ได้เลยนะครับ ที่ดินเป็นบทห้านะครับ มีทั้งหมดสองไร่สองงานขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาทราคาต่อรองได้นะครับ เรื่องราคาไม่ใช่ปัญหานะครับ เรามาดูสถานที่จริงก่อนนะครับ ชอบใจยังไง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องราคานะครับ สิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือเขานะครับ วิวเขาเล็กเขาน้อยมันมีของมันอยู่แล้ว เรื่องน้ำเรื่องไฟอยู่หน้าแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าจะทำเป็นรั้วคาร์บอยเอาไว้นะครับ ห่างจากเซเว่นประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นเองนะครับ สะดวกสบายแล้วก็ร่มรื่นนะครับ สร้างบ้านแล้วก็อยู่กับธรรมชาติแบบว่าร่มรื่นแบบนี้ ใครที่มองหาพื้นที่ที่เป็นสวนป่านะครับ แล้วก็มีความร่มรื่น ด้านท้ายติดลำธารแบบนี้ แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจเนาะ มองไปด้านไหนก็มีแต่วิวเขานะครับ วิวเขาล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศานะครับ ห่างจากอบตประมาณสองกิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ตอนนี้พื้นพื้นบ้านของเราก็มีการปรับปรุงด้วยการเอารถไถมานะครับทำความสะอาดในพื้นที่ของเขา แต่ของเรา อยู่บริเวณนี้นะครับ สวนป่าแบบนี้ นะครับ ท่านใดที่สนใจยังไงก็โทรมาคุยกับผมได้นะครับ เรื่องรายละเอียดนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน ต้นไม้เต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะครับร่มรื่นดีนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันแปลงต่อๆไป สงสัยยังไง หรือว่าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ นะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ